ไม่ได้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  แก้มไม่แดงไม่มีแรงเล่นเกม ปัดก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง แดงพอไหมเนี่ย น้องรู้สึกว่ามันบอกให้แดง โอ้ แดงได้ที่ อุ้ย แก้มอมชมพู ดูธรรมชาติ <laughs> โอ้น้องเข้าเกมดีกว่าค่ะพี่ปี้พี่ปี้สวัสดีนะเจ้า สวัสดีวันเด็กเจ้า <laughs> เข้าเกมดีกว่า วันนี้ไม่แต่คนหาว่าทำไมไม่ได้บัตรสร้างห้องข้าเจ้าก็บรรลุเหมือนกันเพราะข้าเจ้าก็มาได้เหมือนกันเจ้า จะให้ข้าเจ้าไปถามไผข้าเจ้าจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านไปถาม GM แม่นก่อรอข้าเจ้าลง stream ก่อนละกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> มา มาคุณพี่ขาวันนี้มี ขอพูดหมดปกติแล้วกันนะคะขอพูดหมดปกติ คว้าหมดคีบ คว้าหมดอะไรเนี่ยโอ้น้องอยู่ป.1 น้องอ่านผิดๆว่ากันนะเจ้าพี่เจ้า คว้าหมวกคีบอีแตะ หมวก299เพชรอีแตะ199เพชรมีขายอยู่ในร้านค้าซึ่งน้องมีแล้วนี่นา น้องมีแล้วโอ๊ยอันน้องบัดซื้อถ้าน้องมีแล้วน้องก็บัดซื้อเจ้า แล้วโอ้นี่ไงกิจกรรม Rapper Overload มาแล้วนะเจ้ากิจกรรม Rapper Overload นี่ไงมันจะมีชุดใหม่มานะคะ ก่อนจะไปเล่นกิจกรรมนะคะเดี๋ยวน้องขอเข้าไปดูประกาศก่อนเพราะว่าวันก่อนน้องเข้ามาเห็นนี่เลยคุณพี่มี MV นะคะ Play No Game ไปดูได้นะคะนี่เลยเขาบอกว่าให้ไปชม MV Play No Game ของช่อง 2P นะ Subscribe ใน Official MV นะคะก็เข้าไปดูกันได้นะคะคุณพี่ แล้วก็มีโอ้อันนี้ประกวดร่วมออกแบบแฟชั่น Free Fire พี่ๆคนไหนที่เป็นดีไซเนอร์นะคะหรือว่าวาดรูปเก่งวาดรูปสวยวาดรูปไม่สวยก็ประกวดได้นะคะลองประกวดไปก่อนเผื่อได้ของรางวัลนะคะส่งผลงานได้ถึงวันที่ 6 มกราคมถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2564 ปีนี้นั่นเองนะคะแล้วเขาจะประกาศผลวันที่ 3 มีนานะคะน้องจะรอชมผลงานของพี่ๆนะคะเผื่อพี่ๆในช่องเนี่ย เป็นแบบว่าได้รางวัลด้วยก็อย่าลืมน้องนะคะอย่าลืมน้องจั๊กกะแด่วคนงามคนนี้นะเจ้า แล้วมันก็จะมีอันนี้ไงเปิด สำหรับใครที่อยากเป็น Free Fire Creator นะคะคุณพี่เนี่ยเขาบอกว่าเปิดรับสมัครแล้วนะคะลองเข้าไปดูนะครับรายงานโปรก็มารายงานตรงนี้แลก item code โอ้ไม่มีอะไรแล้วนะคะอ๋อเกาะสวรรค์ใหม่ค่ะเกาะสวรรค์ใหม่ Booyah 5 ครั้งจะได้ อะไรอย่างอะระเบิดกะ Booyah 5 ครั้งได้ระเบิดค่ะอุ้ยเดี๋ยวเราต้องเล่นให้ชนะ5 รอบก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเอา skin ระเบิดอันนี้นะคะมาลองใช้ดูว่าเอฟเฟกต์มันเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยก่อนอื่นเลย พี่ๆคะตอนแรกว่าจะสุ่มเหมือนกันไอ้กล่อง Idol Shop สนั่นเนี่ยพอกดเข้าไปดูชุดใช่ปะ นี่น้องจะกดเข้าไปดูให้ดูกดเข้าไปดูชุดอุ้ยชุดมีแล้วทุกชุด <laughs> ไม่เหลืออะไรให้น้องได้สุ่มเลยอ่ะน่าจะชุดใหม่มาลงบ้างอ่ะน้องอยากสุ่มบ้างอ่ะคือน้องมีหมดแล้วน้องอยากสุ่มบ้างอ่ะ เสียจุย อยากสุ่มบ้างแต่มีหมดทุกชุดแล้วซื้อซ้ำก็ยังไงอยู่ชุดเก่ายังไม่ขาด เดี๋ยวเข้ามาเล่นกิจกรรมแรปเปอร์ก่อนนะคะอันนี้น้องเล่นน่าจะเล่นทีหลังพี่ๆเลยอ่ะกิจกรรมวันนี้มันมีถึงวันที่14 มกรานะคะคุณพี่ขา เข้า ไปเลย เล่นปลาป่องเหรอ ขออ่านแป๊บนะ แล้วรางวัลอื่นๆที่เราน่าจะสุ่มได้ล่ะ อ๋อมีแค่นี้เหรอ เอ้านึกว่าใส่มาเยอะกว่านี้อีกนะในการปากระป๋องแต่ละรอบเนี่ยเขาจะเก็บเพชรเรานะคะ39เพชรสไตล์ได้สูงสุด3 ครั้งต่อรอบ งงเหมือนกันว่าเล่นยังไงขอลองเล่นสักรอบหนึ่งก่อนละกัน39เพชรแรกค่ะคุณพี่ แค่นี้เหรอ อ่ะ เดี๋ยวนะน้อง ทำไมมัน39แล้วมันก็99อ่ะ เอ้าอย่างนี้น้องจะได้ไหมนี่ รอบที่2มัน99เพชรเลยเหรอคะ ฮะ จริงจัง รอบที่3 499เพชรโอ้โหเข้าใจละเข้าใจละ ถ้าเกิด มันจะมีอยู่3ราคาพี่ๆคะมี39เพชร199เพชรแล้วก็499เพชรใช่ไหมยะก็คือถ้าสมมติว่าเราดวงดีเนี่ย39เพชรเราก็จะได้โทเค็นเลยนะฉะนั้นเราต้องสะสมโทเค็นนะคะ3อัน เยี่ยม แต่ของได้ โอ้โห499 2รอบแล้ว เหมาค่ะเหมา แต่ เหมาแน่ๆดูจากทรงละ พ่อมันมีให้เลือกเลยกะ ยังมาอั้นล้ำเหลือ ทุกคนคะเหมาทุกรอบไม่ต้องถามว่าหมดเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีนะที่เขายังการันตีให้ แต่รอบที่3กระป๋องแพงไปนิดนึงน่าจะกระป๋องทองคำ <laughs> เดี๋ยววันนี้น้องจะใส่ชุดนะคะชุดใหม่ไปเล่นนะคะพี่ๆคะเดี๋ยวลองไปเล่นกัน อายุเท่าไหร่คะน้องอายุ7 ขวบค่ะ อายุ7 ขวบก็มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวุบวุบบึมบึม ปรับไมค์เหรอไม่ได้ปรับไมค์ค่ะประคองไมค์พอดีว่าหนูโยกเยอะไมค์มันเลยสั่นสะเทือน บอกแล้วค่ะถ้าจั๊กกะแด่วมามันจะสั่นสะเทือนทั้งวงการ อ๋อแล้วน้องก็จะตายอีกแล้วอ่ะ น้องอยากเล่นแบบนี้มันจะออกแล้วอ่ะ ทำไมจั๊กกะแด่วหน้าบานโอ๊ยจะให้ฉีดโบท็อกซ์ตั้งแต่เด็กเลยเหรอไอ้บ้า จะให้ฉีดโบท็อกซ์เอาตังค์ไปซื้อนมกินก่อนจะได้ตัวสูงๆ โอ้กล้าบอกว่าไอ้ปืนอันนี้ใช่ไหมมัน มากเลยนะคะ โอ้ อ้าวเฮ็ดหยังเนาะอายโอ้มันมีคนมาอีกแล้วค่ะทีนี้มาเยอะเลย โอ้โห เฮ้ยปืนโหดจริง โอ้ว่ะปืนโหดว่ะแม่งยิงสเปซหมดแม็กเลยกู โอ้พี่ขาหนูยิงสเปซหมดแม็กเลยหนูจะตายด้องไหมคะเนี่ย แหมคุณพี่บอกหนูนั้นซาลาเปา ไส้อะไรดีคะ ไส้ใจได้แค่มอง <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันบีบแตรได้หรือยังอ่ะ มันรถมันบีบแตรได้ยังคะคุณพี่ พี่ที่ให้บีบแตรเลยนี่หว่าปะโท ขับอย่างนั้น พี่ก็สวยคะมันมีแต่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะที่บีบแตรได้ใช่โอ้ ไม่มีคน อยากได้อยากโดนนะอยากได้อยากโดนเอาไงดีวะอยู่ตรงนี้เราจะตายแต่ถ้าเข้าไปเราก็จะตายเหมือนกัน1 2 3ถอยดีกว่า อันแน่อันแน่ ยิงใหญ่ยิงใหญ่ ใหญ่ เดี๋ยวนะ เสียงเหมือนมีคน ยิงอะไรนะมีไอวอลเหรอ อุ๊ยตายอุ๊ยตาย มีต้นไม้กับคอนเทนเนอร์ ดูว่าผู้ใดจะชนะ อุ๊ย นี่คือการวัดกันระหว่างต้นไม้และถัง เฮาวิ่งออกบ่ได้เพราะว่าเฮาอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้ได้ ไม่ต้องเป็นห่วงกัน อะไร ฟันอะไรฟันอะไรฮะฟันอะไรเดี๋ยวก็ยิงหัวแตกเลยเฮ้ยเขาย่อเขาย่อเขาเป็นเพื่อนเราจริงเหรอเฮ้ยปักธงใส่ปักธงใส่ถ้าปักธงใส่เขาจะให้ไอวอลแล้วปะวะ เฮ้ยปักว้า มีส่งหัวใจด้วยสักพักกูหัวแตกอ้าหลบก่อนกลัวก็กลัวอยากเป็นเพื่อนก็อยากเป็นเพื่อนแต่แม่ก็แอบกลัวอยู่หน่อยๆเสือกไงดีวะทุกคนเอาไงก็คิดว่าเขาจะหลอกเราไหมอะ เขาจะหลอกไหมอะเขาจะหลอกไหมอะ เขาจะหลอกไหม เฮ้ย จริงเหรอเอาจริงเหรอไม่มีไอวอล ไม่มีไอวอลหมามาหมามาหมามา อุ้ยโดนยิงหัวแตกแน่เลยอะทุกคนค่ะเอาไงดีอะเพื่อนคะเราจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะยิงดีเอาไงดีเอาไงดีเลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูกเลย เอาไงดีอะ ศพนั้นมันไม่มีอะไรเลยเพื่อน เอาไงดีวะทุกคน อุ้ยระยะประชิดต่อยไม่เก่งด้วย อุ้ยแม่สาวแม่สาวน้อย ว้าว ว้าว จะยิงคอยปะดิ เอาจริงอะเอาจริงอะสักพักอ้าวจับกระทะฟัน ยังขอไอวอลหน่อยไอวอลไอวอลไอวอลน่ะไอวอล ไอวอลเนี่ยขอหน่อยเป็นเพื่อนกันจริงต้องแบ่งไอวอลเว้ย เป็นเพื่อนกันจริงปะนี่ไม่อยากอยู่ใกล้เดี๋ยวโดนกระทะใส่หัว เป็นเพื่อนเฮ้ยเป็นเพื่อนเฮ้ย ถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆมันต้องส่งไอวอลมาเว้ยทุกคนไอวอลนะนุ่ม แม่สาวแม่สาวขนขาวขอหน่อย ขอไอซ์วอลหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย ทุกคนเราจะโดนกระทะฟันหัวแฉะไหมนี่ นี่ ฮ่าฮ่านี่ปักธงปักธงขู่ก่อนขู่ก่อน ว้าจะโดนกระทะต่อยหัวแล้วเพื่อนไม่แบ่งไอวออ่ะ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ นายบอกว่านายจะเป็นเพื่อนเราไม่ใช่หรอ คนสวย สวยเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปไอวอไอวอ ยิงเอาไอวอเลยโอ้ยดูในแชทสิพวกเธอช่างเป็นเพื่อนที่ร้ายจังเลยดูสิเขาเป็นเพื่อนแท้ของเราดูเขาอาจจะไม่มีไอวอเลยจักกะลูก็ได้เราเน้นเดินตามแล้วกัน ย่องมาเพื่อนย่อง ย่องตามข่อยมา ย่องมาย่องมา ใกล้ละใกล้จะแชมป์คนคะหน้าไม่ต้องดูค่ะดูแค่หลังก็พอเดี๋ยวมันแม่งเอากระทะไล่ฟันหัวเรา ว้ายวงมาเพื่อนวงมา อย่ายิงกูนะอย่ายิงกูนะอย่ายิงกูนะ โอ้หลอกกินเห็ดด้วยทุกคน ปาเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน อย่าไปหาความเกรียนที่ไหนนะอีนี่ก็เกรียน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยเพื่อนจะรัด คนเพื่อนจะรัดเพื่อนจะรัด อุ้ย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 คนเราต้องสู้เพื่อเพื่อนว่ะ เนี่ยไงเพื่อนไงเพื่อนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแก เป็นไงล่ะเธอไม่แม่ไหวแล้ว ยังไม่มีไอวอลโอ้ยเพื่อนยิงเพื่อนยิงทุกคนหลบหลบหลบ ว้าวเพื่อนเพื่อนยิงดิยิงไม่ให้ตายดิมันจะยิงฉันแล้วเนี่ย อย่ายิงกูเพื่อนอย่ายิงกูไปข้างล่างไปไกลๆเพื่อน เอาละทุกคน เฮ้ยสีเลยเหรอสีเลยเหรอ ใครอยู่หลังเนี่ย เร็วไปแล้วแผ่นดีเออยู่ทำไม ว้าวว้าวมันยิงมันยิงไม่มีไอวอลฮัลโหล เพื่อนเพื่อนอยู่ข้างหลังเพื่อนยิงดิเพื่อนเราต้องมีคนเสียสละหนึ่งคน เพื่อนอย่ายิงกู ไปยิงคนอื่นไป นอนนอนนี้แหละนอนโอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงคอยบ่มียาแล้วคอยเข้าวงแล้วคอยรอดคอยรอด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  เฮ้ย อ้าว เอาทุกคนเพื่อนตายเหรอ อ้าวเพื่อนตาย เอ้า โอ้โหเพื่อนเพื่อนได้สละชีวิตเพื่อเราอะ อีหยังนี่ อีหยังนี่ <laughs> อะไรครับเนี่ย อ๋อ ตายละ อยากรู้จังว่าเพื่อนคนนั้นเป็นใคร <laughs> เป็นใครช่วยมาแสดงตัวให้เห็นหน่อยสิ <laughs> ไอ้เจ้าเพื่อนชุดนักฟุตบอลน่ะไปตายตอนไหนก็ไม่รู้เดินอยู่ด้วยกันตายเฉยเลย <laughs> ชนะแบบงงงงจริงๆก็นึกว่าจะไม่รอดอยู่แล้ว <laughs> ถ้าใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะจุ๊บๆ